ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องว่าการตั้ง LNB แบบนี้ครับ หัว F ชี้ไปที่ 6 นาฬิกานะครับ จะรับได้หรือไม่นะครับคำตอบกว้างๆนะครับ ก็คือรับได้นะครับ แต่แค่ไม่ดีแค่ไม่ถูกแล้วก็ความแรงหรือคุณภาพอาจจะไม่ได้นะครับ ทีนี้มาดูที่กราฟนะครับ จะเห็นว่าเราจะมีกราฟของ thaicom8 นะครับ แล้วก็ thaicom 6นะครับ ที่รับได้เนื่องจากว่าความถี่มันแยกกันนะครับ ความถี่ต่ำความถี่กลางและความถี่บนนะครับ หรือความถี่สูงก็ได้ มันไม่ทับกันเหมือนแต่ก่อนนะครับ มันจึงรับได้ ในสมัยแต่ก่อน เราส่ง thaicom 5 กับ thaicom 6 และเราก็ส่งความถี่บนด้วยกัน นั่นหมายถึง 12 จิกด้วยกัน ถ้าตั้งแบบนี้ความถี่จะทับกันนะครับ TP ทับกันจึงรับไม่ได้ นั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะสลับไปจอเล็กนะครับ
A few moments later.
ครับ ทีนี้เรามาถึงเครื่องเล็กแล้วนะครับเราจะเข้ามาดูกันว่าสัญญาณเป็นอย่างไรนะครับ สัญญาณก็ปกตินะครับ ทีนี้จะเข้าไปทดสอบสัญญาณนะครับ จะลองดูนะครับเนี่ยครับ จะดูว่าแต่ละ TP ผ่านหรือเปล่า เพราะว่าเพื่อนช่างถามว่าได้ครบทุก TP หรือไม่นะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับเท่าที่ทดสอบตอนนี้ก็ผ่านทุก TP นะครับ ตอนนี้ถึง TP 15 แล้ว โอเคนะครับ ผ่านทุก TP นะครับ ขออนุญาตจับภาพไว้ เพื่อจะไปเทียบตอนที่เราปรับตรงนะครับเราจะสังเกตว่าที่เครื่องเขาจะบอกว่า PZ -56.7 นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องปรับองศานะครับ เราต้องปรับองศาให้มาที่ -57 นะครับ ตอนนี้เลข0อยู่ที่ 12 นาฬิกานะครับ ตรงนี้20
5
25ตรงนี้ 50จากนั้น55
50
56อยู่แถวๆนี้นะครับ เราก็จะหมุนมันมานะครับ เลข0อยู่แถวๆนี้ นะครับเดี๋ยวดูที่เครื่องว่าตรงไหม นะครับความแรงก็จะเพิ่มขึ้นนะครับมาดูที่ spectrum อันนี้เป็นแนวฮอนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นแนวเวอร์ก่อนแล้วกันอันนี้คือ thaicom 8นะครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนก่อน นี่เป็น thaicom 6แล้วนะครับ โอเคครับถือว่าตรงเลยครับ ตรงไม่ตรงแล้วก็ดูที่ ตรงนี้ครับด้าน950นะครับว่ามันไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมา เดี๋ยวจะลองปรับผิดดูนะครับมันจะต้องมีอะไรขึ้นไปนิดนึง นะครับ เนี่ยครับเริ่มขึ้นแล้ว นะครับ ขึ้นเยอะเลยนะครับเห็นไหมครับอันนี้คือผิดนะครับ แล้วก็ปรับคืนมา ประมาณนี้ครับนี่หายแล้วยังไม่ตรงอีกนิดนึง ครับ เลย ครับผมประมาณนี้นะครับ จะให้ละเอียดมากๆแล้วก็ปรับ เลื่อนมาที่11680นะครับ นี่11683แล้วก็ ขยายนะครับหรือสแปนเนี่ยครับ นี่มันจะเลยมานิดนึงนะครับเราแต่งได้นะครับ อันนี้ก็เกิน เนี่ยสุดแล้วครับ อันนี้คือตรงสุดแล้วนะครับ เมื่อตรงสุดแล้ว เดี๋ยวจะกลับไปทดสอบสัญญาณอีกครั้งนะครับ เริ่มทดสอบสัญญาณ จะเห็นว่าค่าต่างๆจะดีกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้มาถึง TP ที่ 10 แล้ว ครับ ไม่มีประเด็นอะไรนะครับเพราะว่าอันนี้คือตรงแล้วก็สัญญาณแรงขึ้นดังนั้นต้องผ่านทุก TP อยู่แล้วครับ โอเค ผมจะจับภาพไว้ให้นะครับจะได้เอาภาพสองภาพนี้ไป เทียบกันว่าอันไหนแรงกว่านะครับ และก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ อันที่ปรับตรงนะครับ PZ ตรงต้องแรงกว่าอันที่ผิดอยู่แล้วครับ แค่บอกว่าตรงนี้ก็รับได้แค่ไม่แรงเท่านั้นเองครับ สวัสดีครับ